สวยนะเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ เฮ้เหมือนสำล้อถูกหวยเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่คุ้ม
แล้วดูฉัน เพื่อน Good morning นะคะ FC แหละวันนี้อาจจะพาไปเดินช้อปปิ้งในเมืองนะครับ แล้วก็เดินเล่นแล้วอาจตอนกลางคืนอาจจะไปดื่มไปอะไรเงี้ยไปกินก็ตามสไตล์ช่อง Eddy Voyage นะคะ อากาศวันนี้sunshine มากไม่ร้อนมากเดี๋ยวก็จะใส่แต่ว่าเดี๋ยวตกเย็นแล้วมันจะเริ่มหนาวนะ ก็ต้องใส่อะไรที่มันอุ่นนิดนึงอันนี้แต่งหน้าเสร็จแล้ว แต่ผมเราต้องไปใส่ทำอีกนิดนึงนะคะเพิ่งไดเสร็จสวยๆเนาะลุกไปในเมืองวันนี้นะครับ โอ้โหฟาดมากใบนี้ผ้าพันคอผู้ชายสวยมากเลยนะ FC ดูดิ ที่ทูแวร์ผู้ชายนะจ๊ะ ราคาก็จะโหดร้ายนิดนึง แต่มันจะทำให้เราได้กระเป๋าเร็วขึ้น เสื้อตัวนี้สวยนะเนี่ย โอ้เสื้อสวยมากเลยอ่ะ โอเค Let me check. This is cute.
No, I have only
แอบลุ้นนะ FC พอดีแบบเหมือนสั่งกระเป๋าไว้ปีที่แล้วนะ แล้วก็บอกเขาว่า เข้าใจว่าอาจจะต้องรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะมีอย่างอื่นไหมอะไรประมาณนี้ ตอนนี้อยู่ซามาลังกานะครับ แถวเซราโนก็จะเป็นแหล่ง High End Shopping นะครับ พา FC มาบ่อยแล้วล่ะ คือเคยทำ vlog ไปหลายครั้งมาก วันนี้นะครับ เพื่อนเขามีนัดกับ SA นะครับ ที่ออเดมาปิเก้ก็เดี๋ยวจะมาที่มาดริดจะมีปิเก้เฮาส์สวยมาก เราจะพาไปดูบรรยากาศ แล้วก็มีนัดกับเซลล์ที่ Chanel นะครับพอดีChanel Number One launch cosmetic line นะครับ ที่ทำจากอะไรนะ Red Camellia มาเดี๋ยวจะพาไปดูเนาะก็ อยู่โอเมก้านะจ๊ะ มี display หน้าร้าน Chanel นะครับ ที่กรุงมาดริดนะครับ กางเกงยีนตัวนี้เหมือนซื้อได้ตามประตูน้ำปะน่าเกลียดมากเลยอ่ะ เอาจริงๆพอใหม่ออกมาแล้ว สีสันก็จะแบบว่าแอบ summer นิดนึงนะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นบูธอุบาทว์มากเลยค่ะ ใบนี้ฉันชอบ สีแดงใบนี้น่ารักดีเนาะเดี๋ยวเราไปลองดีกว่า กระเป๋าใบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ FC ดูดิ ร้านขายนาฬิกา Rolex ด้วยนะคะ เราลองไปดูนะว่ามีอะไรซื้อได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนี้โอ้ยแต่ละรุ่น หายากชิบหาย ก็เป็นไปตามคาดนะคะ นาฬิกาของ Rolex ก็คือ เท่าที่เอสถ่ายให้เห็นแหละ นั่นอ่ะ ขายได้หมดเลยที่เป็นเรือนของผู้หญิงเนาะแล้วก็ที่เป็นเพชรเป็นทองหีแตนอะไรเงี้ย คือเรือนที่เราอยากได้เรียบๆอะไรเงี้ยเขาไม่มีคือน่าจะเป็นให้เฉพาะลูกค้าที่แบบว่าลูกค้าประจำอะไรเงี้ย ก็พาเพื่อนๆเดินเล่นละกันเนาะก็ <laughs> อากาศดีมากเลยวันนี้ก็มาเดินแบบว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรนี่แถวเซราโนจะมีทุกแบรนด์เลยมีแซงโลรอง มีบอเตกาเวเนต้ามีหลุยส์วิตตองอะไรเงี้ยจะอยู่แถบนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีเอลกอติงเลสซึ่งมีขายทุกอย่างมีของผู้ชายผู้หญิงแยกกันเลยนะครับมาดริดเป็นเมืองที่แบบมาช้อปปิ้งค่อนข้างแบบเลิศนะ มีนี่ฟารากาโมด้วย มี Hermes มี Chanel มีเกือบทุกแบรนด์อ่ะ นี่ร้านเวมเป้อยู่ข้างหน้า แต่เคยเหมือนเคยเข้าไปแล้วอะแล้วเขาแบบว่าพนักงานร้านนี้ค่อนข้างหยิ่งมากเลยนะจะบอกเคยมาครั้งที่แล้วแล้วก็หยิ่งได้ที่เลยอะได้โล่อะไรเงี้ย แต่ก็ลองเข้าไปอีกทีหนึ่งเนาะอยากได้ของ อยากให้ได้ของดีก็ต้องงอวิผู้ชายสเปนอะคือแบบดีจัง ถ่ายนาฬิกาปาเต้ให้ดูนะครับ อลังการอยู่นะ ดูดิ เฮ้ยรุ่นนี้น่าสนใจนะ นี่นะครับมาลองดูนะครับ อันนี้ก็สวยดีนะครับ เรียบๆนี่นะครับเอสไม่ค่อยมีเรื่องความรู้เรื่องนาฬิกามากนะครับแต่ว่าเรือนที่เขาโชว์เนี่ยทุกเรือนเลย สามารถซื้อได้หมดเลยอ่ะ <laughs> เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเป็น last day นะครับของเขาแล้วแต่ว่าดูดิมันก็จะมีแต่เรือนลิเกลิเกเรือนที่มันเรียบๆสวยๆมันก็ไม่มีเนาะ ใส่มาแล้วมันไม่สวยเลยอะ FC ผ้ามันบางเกินไปอะเอ็ดว่า Stone Island ก็ลดนะครับ 30% ยี่ห้อนี้ลด 40% นะครับแต่ว่าราคามันจะสูงอยู่นะแต่ของเขา สวยดีนะ และคุณภาพก็ดีมากด้วย ดีว่าไป Celine ก็ลด 40% อย่างนี้ใครจะไปใส่วะ เอสชอบมากเลยอ่ะมันเยอะเกินไปปะวะ มันดูเป็นแบบ จากราคา690เหลือ440อะ FC ว่าไงอ่ะมันเยอะเกินนะแต่ไอชอบมากเลยอ่ะยังไงดีวะเสื้อยีนของ Celine นะครับทรงสวยมากลดเหลือ500ยูโรเองอ่ะ Ready to wear Celine ไม่แย่นะเนี่ยคือแบบดีว่ะ ไม่เข้ากับเอสเนาะ ไม่เข้ากับเอสเท่าไหร่อ่ะแต่มันน่ารักดีของ Versace ก็ลดนะครับ 40% แต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ่ะ ลายที่แบบมันเยอะเกินไปอ่ะเอ็ดว่า ดูดิ ตลาดนัดมากเลย ดีลด 40% นะครับ ไม่สวยเลยอ่ะ FC ว่าไงลายนี้ลายเยอะเกินเนาะ 10% นะจ๊ะตัวนี้
มันไม่เด่นด้วยอ่ะ
เนาะแต่ทรงมันดีเราชอบทรงมันเข้าใจ
ไม่ใช่มันคือมันไม่รู้อ่ะ ก็ซื้อไปตัวนึงแล้วก็อยู่ตอนอยู่กลับไปทาง
10,000 อ่ะ
ก็ตอนอยู่กลับไปทางไทยก็เอาไปจัดการ
<laughs> เอาไปก๊อปใช่ไหม วาเลนติน่าสีสันแบบสวยงามมากเลย ก็ลด 40% นะ FC มีความมินิมอลมากเลยนะ Tea House เลยนะครับก็ข้างในก็น่าจะเหมือนใครดูช้อปปิ้งบาร์เซโลนาของเอดะน่าจะเห็นแล้วว่ามันประมาณยังไงข้างใน นี่นะครับข้างหน้า AP House นี่นะครับ เขาเสิร์ฟลูนาดนะครับแรงแล้วยังไม่เมาเหรอวะเราไม่สามารถเรากินแล้วเราเมาขอดู present ขวดด้วยสิ เทเหมือนเทเหล้าขาวเลยมึงนี่ ดูดีมากเลยอ่ะ AP House นะครับ ที่มาดริด มีนี่ให้เล่นด้วยมีตู้เกมให้ข้างหลังด้วยเห็นป่ะตกลงกระเทยจะเอาใครลุงยามหรือว่าคนขายให้กระเทยเลือก
ต้องตบบัตรเครดิตไว้บนโต๊ะเลยว่าไม่ขายอ่ะกูไม่กลับ เสิร์ฟมาเรื่อยๆ ทิ้งเอเม็กเซนจูเรียนไว้
หมายถึง ว่าไม่ขายนาฬิกาหรือว่าไม่ขาย
ขายอะไรก็ได้
cock ring
ขอบริงมาติน
<laughs> กระเทยเมาแล้วใช่ไหม
แล้วขวดสามนะ
กระเทยแล้วมึงกินทำไมเดี๋ยวคืนนี้กินอีกนะ
ไม่กินแล้ว
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้คืนนี้ต้องไปหากาเบรียลฉันยังไม่เจอกาเบรียลเลย
ไม่ไป
อะไรจะไม่ไปไปคืนนี้ไป
ไหนดู
เฮ้ยคือเทเหมือนสำล้อถูกเทเหมือนสำล้อถูกหวยเลยอะ
ยังไม่คุ้ม
แล้วดูฉันหลุยส์วิกตองนะครับที่มาดริด รักดิหรอ
ไร้สาระไปขึ้นไปข้าง
น่ารักจังเลยกิฟออใบนี้ รองเท้าสีน่ากลัวมาก FC ว่าไง แว่นหลุย เก๋ดีนะเฮ้ยทรงนี้สวยนะเอ ทรงนี้สวยดี
I got it.
Really? มันเก๋มากเลยนะเพื่อนๆเปลี่ยนสายเองได้นะครับเห็นตรงนี้ไหม เราเปลี่ยนแบบว่าแค่กดไอ้นี่ลงมาก็เปลี่ยนได้เลยแล้วคือมันชนะรางวัลที่แบบกันน้ำระดับโลกนะครับ ก็ชอบแอลผู้ชายผู้ชายเนาะชอบแอล แต่น่ากลัวน่ากลัวก็เยอะอย่างพวกเนี้ยน่ากลัวน่ากลัวฉันว่า วิเวียนนะครับดูกระเทยเรียกผู้ชายมาเข้ามาในกล้องดิ เคยดูแบบ Prison Break ป่ะโคตรหล่อเลย
Look like
คือมาช้อปปิ้งกับคุณนายแล้วคุณนายเมาคุณนายกินแชมเปญไป3 ขวดอุ้ยอุ้ย อุ้ยเป็นสะพายไอริชยูต้องมีสีเขียวถูกละถูกต้องละที่ซื้อ
แต่ระยะสาย
นี่นะคะกระเทยจะซื้อเสื้อผ้าหลุยส์วิตตองจุกๆ
Not good. Not good? Why not?
มันควรที่จะใส่อย่างนี้แล้วได้แล้วสวย เฮ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ
เหมือนกันไหม
ตัวละ200,000นะ เป็นหนังกวางนะครับ เสื้อหนัง เอ็ดว่ามัน underrate ไป So many speedy
This Neo Noe and this one not
มึงโชว์ หน่อยดิ โชว์ FC หน่อย
Bollet, not Bollet, what is called
No, Bali is Hermes. This one is Alma
Alma.
Speedy.
Yeah. What you do with this?
Yeah. พรีเซนเตอร์กระเทยก็เต็มที่เลยนะกระเทย โอ้ย <laughs> อันนี้คือจึ้งมากเลยนะครับ มีเป็น iconic ของหลุยส์วิตตองมาทำเป็น mini bag แล้วก็ crossbody แต่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้จริงนะ แต่เอ็ดว่ามันแบบมันน่ารักมากเลยอะ ราคาประมาณ 1,800 ยูโรนะ คิดว่า <laughs> สงสัยอาจจะต้อง เพราะว่ามัน ดูดิมันจึ้งมากของหลุยส์วิตตองนะคะ ก็same same สุวิมลมา ไปซื้อของแบรนด์ไทยดีกว่าเนาะดูกระเทยเสียหายหลายล้านมาก ตัวนี้ตัวละ200,000นะคะแจ็คเก็ตตัวนี้ นั่ง paint เองเลยนะคะ ใช้มือ paint นะเนี่ย
เอาน้ำมาให้เก้งเห็นไหม
ไม่ ไม่
เอากลับบ้านเห็นไหม
เอสเอประชดปะวะ คือบอกว่าหิวน้ำ คือกินไปคนละ2 ขวดแม่งเอามาให้ขนาดนี้โถ คุณนายสู่ฝันนะคะ Chanel Number One นะครับ กับ Res Camellia ทั้งอันทั้งเซตเลย แรงมาก It's a Res Camellia for the beautiful lady.
You know what to do? You put no, you put a new pot and you leave on. You don't have.
เซลล์ที่นี่น่ารักมากเลยนะครับ ชื่อเอสเตอร์ ใคร มาหานางได้นะ นางแบบสุดยอด น่ารักมาก มันไม่ได้เป็นแค่แบบว่าเคาน์เตอร์เครื่องสำอางมันเป็น Chanel Boutique นะครับ ได้ยอดด้วยนะ มาซื้อที่เนี่ย สวยมากเลยค่ะ
You think this look okay? It look too much.
หอมโรยเว่หอมแบบหลายกลิ่นมากเลยนะ FC Dior Boutique นะครับ ที่แฟรงก์เฟิร์ต อุ้ยอันนี้ Bowling Bag นะครับ คอลเลกชันใหม่ คอลเลกชันใหม่นะครับ Bowling Bag นี่นะครับ Dior Personalize เราเลือกไอ้นี่ได้ด้วยเห็นไหม Initial นะครับ หรือไม่ก็เลือกตัวการ์ตูน สีนี้สวยมาก มันคือหนังแรมใช่ป่ะพี่
ใช่หนังแรมสีนี้หายากมาก
เปรี้ยว เสียวสวยสวยจริง ไปละประมาณล้านหนึ่งเนาะล้านนิดๆไปนี้นะครับอีมา มันเป็นหนังแมทเฮ้ยอันนี้แบบ เอาต้นหนัดสวยนะพี่อันเนี้ย อุ้ยสีนี้สวยมากอ่ะ
และราคาแบบว่า
จึงมันเข้ากับกระเป๋า ราคาได้นะ ไม่แย่มากโอเคเลย
ถูกกว่า Chanel ที่ใส่เครดิต 500
you อย่าไปเทียบกับ Chanel Chanel มันเท่า Hermes แล้วตอนเนี้ย
เจ็บใจ
ราคามันไปไกลมากแล้ว กลิ่นนี้นะครับ FC หอมสุดมีความแบบ flowery แบบผู้ดีมาก นี้เขียวนี้สวยมากวบกิเช่ ชอบ วันนี้คือกระเทยจุกมาก มีอีก เต็มเลยช่วยด้วย โอ้ย FC วันนี้นะคะ ตั้งแต่เช้าไม่ได้กินข้าวเลยกินครัวซองไป2ชิ้น เดินช็อปทั้งวันเหนื่อยมากแล้วก็หิวมากอยู่ร้านแซลมอนซาชิมินะคะนี่วากิวชูโทโร่จุกมาก oh my god ซีอาหารร้านนี้อร่อยมาก อันนี้คือวากิวฟัวกรานะครับ crispy ซูชินะครับ เนื้อวากิวนะจ๊ะสีละลายในปากมากพูดเลย
ผมก็พยายามจะทำให้เรื่องนี้มันอยู่ในจุดที่ ดี
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป Shoppingvlog กับ Eddy Voyage365 นะครับ คลิปหน้านะครับ ใบนี้มาแน่นอน เอ็ดจะมารีวิวฉบับเต็ม มันเป็น Lady Dior ที่แบบจึ้งมากนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจไปตาม IG เอ็ดด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ bye Thank you for watching งานลาดงานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ